สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ สอง อีกแล้วนะครับ กับเกม fifaonline สาม นะครับ วันนี้ สอง นะครับจะมารีวิวแผนเทคนิคเมเนเจอร์นะครับ ขึ้นดาวทองแบบสบายๆนะครับ สอง ก็ไปเจอมาใน YouTube นะครับ แล้วก็มีการเอามาปรับแต่งเล็กน้อยนะครับ อ่า ก็อันนี้มีไอเทมใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวไปดูไอเทมก่อน เห็นไอเทม เอ็ก ไอ เข้ามาใหม่ ก่อนจะไปรีวิวแผนเนี่ย เดี๋ยวมาดูอันนี้ก่อน อ่ะ สอง สองแสนห้าหมื่น cash นะครับ ได้เงิน สองร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็ เอ่อ เอ็ม พี เนี่ยอีก ห้าหมื่น แล้วก็ World Best สองใบ แล้วก็ World Best ลุ้น World Legend นะครับ เอ่อ ก็สำหรับคนมีเงินก็เติมซื้อได้นะครับ แต่ว่าสำหรับสองเนี่ยเป็นสายไม่เติมนะครับ ก็รอคนที่เขาเติมแล้วเปิดแล้วเดี๋ยวส่องไปซื้อในตลาดดีกว่า <laughs> นะครับ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูรีวิวแผนกันเลยนะครับ นี่นะครับ มูลค่าทีมสอง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านก็จริงนะครับ แต่ว่าเอ่อมันมีแพงแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็นอยเออร์ นอยเออร์ก็ประมาณห้าร้อยกว่าล้านนะครับ แล้วก็อันนี้จะให้ดูนะครับว่านักเตะสองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเลย แล้วก็มีโรนัลดินโญ่บวกห้านะครับ หนึ่งพัน ล้านเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ แค่สองตัว แล้วก็มีตัวแพงๆอีกก็เฟอร์นันโดตอตติอีกสองร้อยแปดสิบเป็นสามร้อยล้านก็เป็นพันประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้าน อ่ะ แค่สามตัวนะครับ มีแค่สามตัวนี้ที่พอจะไปวัดไปวานะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเปียโลนะครับ สองร้อย ก็ สองพันหนึ่งร้อย กว่าล้านแล้ว สองพันสองร้อย นะครับ ชไนเดอร์อีก ก็แค่ห้าตัวนี้ก็เกือบๆเท่ามูลค่าทีมทั้งทีมแล้วนอกนั้นก็เป็นตัว basic basic เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแผนนี้เนี่ยไม่ว่าจะใช้นักเตะยังไงนะครับ ก็อาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ต้องระดับขั้นแบบว่าแพงมาก แต่ก็แผนนี้สามารถทำให้คุณได้ดาวทองได้นะครับ สถิติที่สองเคยชนะสูงสุดนะครับ ก็สิบเจ็ดนัดต่อกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดูแผนก่อนหรือไปเปิดสถิติให้ดูนะ อันนี้ก็นะครับ จัดตำแหน่งตามนี้นะครับ มีตรงนี้เป็นตำแหน่ง แอล เอ เอ็ม ซี เอฟ อาร์ เอ เอ็ม ซี ดี เอ็ม นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น แอล ดับเบิลยู บี แอล บี แอล ซี บี อาร์ ซี บี อาร์ บี อาร์ ดับเบิลยู บี นะครับ อ่า ก็ตามนี้ ส่วนการบุกเนี่ย ตรงนี้เนี่ย มันแล้วแต่ตัวนักเตะนะครับ แต่ว่าเราก็ปรับให้มันขึ้นสุดแหละแล้วก็ ตอนลงเนี่ยเราให้สามตัวนี้ไม่ต้องลงนอกนั้นลงหมดนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยที่แดนนี่เอเวนมันไม่ลงหมดเพราะตัวมันลงได้แค่ขีดเดียวนะครับสองใช้แดนนี่เอเวนว่าสอง ไม่อยากซื้อนักเตะเพิ่มนะส่วนมากนักเตะพวกนี้เป็นนักเตะเปิดได้นะครับก็มีนอยเออร์ที่ ไปแลกเปลี่ยนมาได้ นอกนั้นก็เปิดได้อะไรพวกนี้ยังไม่ได้ซื้อก็เก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคกันนะครับเทคนิคที่ส่งใช้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ใช้เล่น Manager เลยนะ ความเร็วเนี่ยยี่สิบสองส่งบอลสองนะครับ ยืนตำแหน่งอิสระ ส่งบอลยี่สิบสอง เปิดบอลสิบสองเข้าทำสิบสองยืนตำแหน่งอิสระแล้วก็กดดันเจ็ดสิบสองครับกดดันนี้ใช้เป็น pressing แล้วก็ดุดันเนี่ยจะใช้เป็นประกบตัวต่อตัวนะครับสี่สิบสองแล้วก็การไล่บอลเป็นสี่สิบสองครับ แล้วก็แนวป้องกันเนี่ยให้เป็นอิสระแล้วก็แนวโน้มของทีมเนี่ยให้เป็นบุกนะครับ โอเคบทบาทนักเตะนะครับก็จะใช้เป็นตัวที่มี leadership อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆถ้าถ้าเพื่อนๆใช้ตัวที่มี leadership อย่างนี้เนี่ย ในความรู้สึกสองเนี่ยสองว่ามัน ถ้าเป็นกองหลังมันก็จะคุมหลังได้แน่นขึ้นนะถ้าเป็นกองพวกกองหน้าที่มี leadership อย่างนี้เวลามันบุกมันก็จะหาช่องดีอะไรประมาณนี้ครับ แต่ประตูนี้ก็อาจจะแผงรับดีนะครับสองก็ไม่มั่นใจ อันส่วนตัวอื่นก็แล้วแต่เพื่อนๆเลือกเลยนะครับ โอเค